Hi everyone วันนี้จะมากิน ตอนแรกก็นั่นก็คือสเต็กแหละ ปลานี่กลิ่นพอใช้ได้เลย สเต็กปลาดอรี่ ดอรี่ ดอรี่ อ้าวร้อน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  ข้างล่างร้อนมาก เราก็จะมีเห็ด มีมะเขือเทศ คือเราก็หมักใส่ แล้วก็มีเห็ดหูหนู กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซุกี้อ่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ที่ชอบ แล้วก็ย่างเสร็จ ปลานี้เราหมัก เดี๋ยวชิมปลาก่อนอันดับแรก เมนหลักเราคือปลาค่ะ นี่ ปลา ใช้ได้ แต่ปลานี้จะมีกลิ่นหน่อย ปลาดอลลี่ก็คือเป็นปลาที่อยู่ตระกูลปลาสวาย มันเป็นปลาสวายเวียดนาม ข้าวหลอดนิ่ม เห็ด เห็ดน้ำออก แครอทเราก็เอาไปย่างด้วยก็ได้นิดนึง ไม่ต้องย่างมากหรือว่ากินสดก็ได้เพราะ ไม่ใช่แครอท มะเขือเทศ <laughs> แตกต่างนะ พอมันไปกิวย่างนิดนิดนึง มันจะอ่อนข้างใน แต่ถ้ากินสดมันจะแข็ง นี่ปลา ใส่จิ้มกับน้ำจิ้ม จริงๆเราต้องกิวนานกว่านี้ ก็มีเห็ดหัวหอม ทำง่ายนะ รสชาติก็โอเค คือ ไม่ได้ใช้เยอะเลย ปลานี้ใส่เกลือนิดนึง ไปใส่เกลือถ้าชอบก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงหมักของรสดีอะลงไป ก็หมักพอมันใส่เยอะเพราะปลามันเนื้อมันนิ่มอยู่แล้ว มันไม่ใช่เนื้อ พอแต่งกลิ่นเพราะว่าผงปรุงรสหมักมันมีพริก กระเทียมผงตะไคร้อะไรประมาณเนี้ย ดอลลี่ ปลานี้มีกลิ่นจริงๆด้วย คือ จริงๆเราต้องกิวให้มันแบบเหลืองเกรียมเลย มันจะได้ดับกลิ่น หรือ จะปรุงให้เข้มข้นคือ อาจจะปรุงใส่ กระเทียมสับเพื่อดับกลิ่นคาวน่าจะประมาณนั้น แต่จริงๆเดี๋ยวจะมาลองเมนู วันใหม่แล้วกันมาลองเมนูใหม่ เพราะว่าคิดว่าน่าจะทำแบบ ทำเหมือนกับเป็นยำปลาดอลลี่น่าจะโอเค เพราะว่ามันจะตัดคาวของปลาออก ปลาดอลลี่ก็คือปลาสวายที่เวียดนามนะ healthy มาก โอ้ร้อนจัง เป็นอาหารเบาๆเลยดูปลาดอลลี่ ซื้อปลาดอลลี่มา นี่ น่ากินไหม คือมันอร่อยตรงที่ว่า เราใส่น้ำจิ้มสุกี้ มันกินแบบแห้งก็ได้ กินแบบน้ำก็ได้ คือเราไม่ต้องไปทำ ซอสของฝรั่งก็ได้นะ เพราะซอสของฝรั่งมันจะใส่เนย เป็นครีมมี่หน่อย แต่นี่เนี่ยอร่อยมาก ลองไปทำดู พวกผักเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่อะไรมาก ก็แค่ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ขยำขยำขยำแล้วก็เอาไปกิวด้วยนิดหน่อย ให้มันสุกแล้วขึ้นมาเลย จริงๆอ่ะมันต้องกิว แต่เนี้ยน้ำของเห็ดมันออก มันก็เลยเป็นน้ำออกมาหน่อย มะเขือเทศนี่ก็ใส่ตอนช่วงหลังๆ ดอลลี่ ตั้งชื่อให้มันนะ เราจะตั้งชื่อว่า สเต็ก มันก็ไม่เชิงสเต็กอ่ะ มันก็เป็นกิวๆนิดนึงอ่ะ เป็นสเต็กแล้วกัน เป็นเพราะว่ามันมีผักเครื่องเคียงเยอะ ก็เป็นสเต็กซุกี้ สเต็กสุกี้ดอลี่ สเต็กสุกี้ดอลี่ สุกี้คือใช้น้ำจิ้มสุกี้ในการเป็น dip อ่ะ เป็น dip เป็น dip โอเค คือไม่ต้องมาพูดว่าเราไปพูดภาษาไทยพูดนั่นพูดนี่คือก็ให้รู้คำศัพท์หลายๆอย่าง อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหิมะมั้ง เห็ดภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ mushroom ดอลลี่ ปลาดอลลี่มันมีชื่อเต็มอยู่จำชื่อมันไม่ได้ แล้วก็ มีแครอท แล้วก็มี tomato แล้วก็ onion onion ก็ หัวหอม ถ้าเป็นหัวหอม หัวหอมเขียว หัวหอมใบ ต้นหอมใบอ่ะ มันคือ spring onion ก็คือต้นหอมใบ คือแปลอย่างนี้แหละคือ มันก็ทำให้เราจำได้นะ โอเค คือก็อาจจะสอดแทรกภาษาอังกฤษหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้พูดเก่งมาก แต่ก็อย่างน้อยก็เป็นคำศัพท์ให้เด็กๆได้ โอเค ตอนนี้ก็จะชื่อว่า สเต็กสุกี้ดอลี่ โอเค โอเค งั้นก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะ เดี๋ยวไปกินต่อ ตอนนี้ร้อนมาก อร่อยจริงๆ ก็เอาน้ำจิ้มสุกี้ราด ง่ายๆ กินแบบ healthy มาก แล้วเป็นแบบ healthy แล้วก็เบามาก โอ้โห เหงื่อแตก <laughs> โอเค ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย